ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอัน สุดใจพารวยเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็สิเป็นวันที่หนึ่ง วันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะงวดแรกของเดือน ครับ ก็พร้อมกันกับเลขรัฐบาลไทยเฮา นะครับเนาะ ครับของสุดเอ่องวดวันที่วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งแปด ครับส่วนเลขล่างก็ออกหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาก็เข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ถือว่าเลขวิ่งบ่หลุดเนาะครับเนาะครับมาสังเกตเบิ่งดีๆแล้วเลขชุดวิ่นเพิ่นนี่ มันจะส้นอยู่แปดกับเก้าเนาะครับเนาะ แปดกับเก้าก็มาแปด ครับแต่ว่าจับคู่มันก็หลุดไปเนาะพี่น้อง ครับครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ เอางวดนี้ก็ได้มาแล้วครับพี่น้องเตรียมผ้ามาตามต่ออีกนะครับ ก็สิเป็นวันศุกร์ที่หนึ่ง มีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาสุดใจพารวยครับ บนล่างวิ่งลูดหกกับสาม เน้นที่หกนะครับ ครับชุดวินเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสาม หกเจ็ดแปดนะครับ ชุดวินนะครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด จับคู่ให้เท่านี้ได้พี่น้องแต่ว่า หลักสาม หลักสามเฮามักเฮาก็จับเอาได้พี่น้องเด้อ ชัดเจนบ่ครับ ก็จะมีสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับ แต่สุดใจพารวยเพิ่นจับให้แค่นี้นะครับ เน้นให้สองหาง หนึ่งหกกับสองหกพี่น้อง ครับแค่นี้ และที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มขอให้เข้าปังๆเด้อสุดใจพารวย นะครับเนาะ คันคัดจับเต็มก็จะได้หกชุดนะพี่น้อง ครับสุดใจเพิ่นว่าคันจับหกชุดมันก็หลาย นะครับ ถ้าถ้า เอฟ ซี มักสามก็จับเอาสามหกสามเจ็ดสามแปด นะครับ เอาวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะครับเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งลูดหกกับสามเน้นที่หกนะครับ ครับจับคู่ให้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหกสองเจ็ดสองแปดพี่น้อง ครับเน้นที่หนึ่งหก แต่ว่าเลขล่างออกหกหนึ่งนี่เนาะงวดที่ผ่านมา แต่ว่ากับบ่แน่นะพี่น้องเนาะตัวเก่าก็ออกมาหลายงวดแล้วตัวเก่านะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม